มีบ้านประชาชนอย่างน้อย 13 หลังนะครับเสียหายจากแผ่นดินทรุดที่อ่างทอง ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดก็ประกาศให้พื้นที่หมู่ 3 ตำบลโพสะที่อำเภอเมืองเป็นพื้นที่ภัยพิบัติจากแผ่นดินทรุดตัวนะครับ ล่าสุดนักธรณีวิทยาตรวจสอบสาเหตุน่าจะมาจากการทรุดตัวของตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเคยถูกน้ำท่วมมานานเมื่อน้ำลดก็ทำให้น้ำในชั้นใต้ดินไหลออกจนกลายเป็นโพรงและเกิดการทรุดตัวได้ง่าย ติดตามรายงานจากพื้นที่กับคุณฐปณี เอียดศรีชัยครับ
นางชวนศรีวัฒนาธรรมตัดสินใจทุบบ้านส่วนนี้ทิ้งหลังเกิดแผ่นดินทรุดจนบ้านยุบตัวลงทั้งหลัง บ้านนางชวนเป็นหนึ่งในบ้าน 13 หลังที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินทรุดตัวในหมู่ที่ 3 ตำบลโพสะ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง นางชวนในวัย 72 ปีอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิด เธอยอมรับว่าพื้นที่บริเวณนี้น้ำท่วมทุกปีหลังจากเทศบาลสร้างคันกั้นน้ำ น้ำไม่เข้าท่วมตัวบ้านก็จริง แต่เมื่อ 3 วันก่อน ดินค่อยๆยุบลงทีละนิด จนบ้านในส่วนห้องน้ำยุบตัวลงเกือบ 2 เมตร จากพื้นบ้านของนางชวนภายในเวลาเพียง 3 วันบ้านหลังนี้ยุบตัวลงไปเกือบ 170 เซนติเมตรนะคะ เมื่อเทียบกับส่วนสูงของดิฉันแล้ว นี่เป็นความลึกที่เกิดจากแผ่นดินยุบตัวบริเวณบ้านของนางชวนค่ะ ชาวบ้านโพสะพบแผ่นดินบริเวณคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยา เริ่มแยกตัวเมื่อวันเสาร์ จากนั้นได้เกิดรอยแยกยาวไปตามเส้นทาง และดินหลังบ้านของชาวบ้าน เริ่มยุบตัวยาวกว่า 500 เมตร ข่าวสามมิติวัดลงไปใต้พื้นดินมีรอยแยกลึกกว่า 2 เมตร ยายสังเกตเห็นมันยังไงหรือว่าเห็นกับตาเลยว่ามันพรุบลงไป
ก็ ข้างบนมันดังกว่า ใครได้ จะกระเบื้องหรือจะเป็นอะไรมันไปก็ปั้ง เป๊ะเนี่ยมันอย่างงี้อ่ะ แล้วก็ว่าแล้วก็บอกเอ๊ะมันบ้านนะกว่าคงจะทรุด เพราะมันดังอ่ะ ใจหายเสียดาย ปลูกไว้ไม่ทันไรเลย
แผ่นดินที่แยกตัวยังทำให้กำแพงบ้านหลังนี้เริ่มพัง ขณะที่สวนหลังบ้านของนางก้านตองโพเย็นได้รับความเสียหายอย่างที่เห็น ทางเดินพื้นปูนก็ถูกดินแยกขาดออกจากกัน ครอบครัวโพเย็นเป็นห่วงว่าหากยังหาสาเหตุไม่ได้ เกรงว่าครัวหลังบ้านก็จะพังแบบบ้านของนางชวน ล่าสุดกรมทรัพยากรธรณีส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ โดยเจาะดินใต้ชั้นดินลึกลงไป 7 เมตร พบว่าชั้นดินด้านบนลึกลงไป 4 เมตร เป็นดินที่ถูกถมขึ้นใหม่ จากนั้นจึงจะเป็นชั้นดินเดิม ซึ่งเป็นตะกอนดินที่ทับถมจากแม่น้ำเจ้าพระยา ดูจากชั้นดินแล้วเชื่อว่าดินทรุดตัวจากปัญหาน้ำท่วมที่ยาวนานจนดินอุ้มน้ำเมื่อน้ำลดลงอย่างรวดเร็วน้ำจึงดูดตะกอนทรายออกไปกลายเป็นโพรงดินเมื่อมีรถบรรทุกมาก่อสร้างคันกั้นน้ำก็อาจทำให้เกิดแรงกระแทกจนดินยุบตัวลงได้
ปัญหา คือเราไม่รู้ว่ามันอาจจะมี ช่องเปิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ตะกอนละเอียดพวกนี้ออกไป ของพวกนี้ละลายน้ำและชั้นน้ำเมื่อกี้นี่ก็ประมาณ3 เมตรครึ่งที่เป็นชั้นน้ำนะครับ3 เมตรครึ่ง ชั้นนั้นเป็นชั้นที่ดูดออกไป
ทั้งนี้นักธรณีวิทยาเห็นว่าการยุบตัวของดินบริเวณนี้ต่างจากพื้นที่อื่นที่จะทรุดตัวริมตลิ่งแต่ที่นี่ทรุดตัวในคันกั้นน้ำจึงต้องตรวจหาสาเหตุอื่นทั้งปัญหาการดูดทรายในแม่น้ำเจ้าพระยาและการลดลงอย่างรวดเร็วของแม่น้ำเจ้าพระยาขณะที่นางบุญเรือนก้อนทองดีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพสะเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นผลจากการสร้างคันกั้นน้ำแต่ต้องให้นักธรณีวิทยาตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะชาวบ้านหวาดกลัวไม่กล้าอาศัยในพื้นที่โดยเทศบาลจะเร่งรัดจ่ายเงินเยียวยาตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วถาบณีเอียศรีชัยข่าวสามมิติรายงาน
นักธรณีวิทยาเตือนประชาชนริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับว่าถ้าพบหน้าบ้านของท่านมีรอยแตกของชั้นดินขนานไปกับแม่น้ำแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะเกิดแผ่นดินทรุดตัวได้ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวบ้านของท่านนะครับ จากสถิติที่คนไทยใช้ยาเฉลี่ยต่อวันถึง128 ล้านเม็ดก็ทำให้กระทรวงสาธารณสุข จัดโครงการนำยาเก่ามาแลกไข่เพื่อลดงบประมาณจากการใช้ยาที่ฟุ่มเฟือยซึ่งเริ่มโครงการวันแรกในวันนี้ครับติดตามกับคุณปัทมพรบึงสว่างครับ
ผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าทรายเป็นประจำรายนี้ ได้นำยาเก่ามาให้พยาบาลตามโครงการยาเก่าแลกไข่ เพราะที่บ้านมียาหลายชนิดที่เคยพบแพทย์ตามอาการแต่หายดีแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องใช้อีก
มันเยอะความจริงก็เก็บเอาไว้แต่นี้เราก็จะทิ้งก็เสียดายไม่จะไปไหนดีก็มีโครงการนี้ก็ดี เพราะบางตัวอาจจะใช้ได้ก็จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่น
เมื่อได้รับยาซึ่งวันนี้มีประมาณจาก 50 ครัวเรือน พยาบาลก็จะต้องจดชื่อผู้ให้ยา ชนิดยารวมถึงจำนวนเม็ด หลังจากนั้นจึงนำไปแยกประเภท โดยชนิดที่ได้รับมากที่สุดคือยาของผู้ป่วยเรื้อรัง เช่น ยาโรคเบาหวานและความดัน ที่มาจากผู้ป่วยซึ่งแพทย์ได้เปลี่ยนยาให้เรื่อยๆ จึงมียาที่ไม่ได้ใช้ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องคัดยาที่หมดอายุหรือเสื่อมสภาพแล้วทิ้งไป
ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเขากำหนดมาอย่างนั้นนะคะว่าถือว่ายาที่มีอายุเหลือตั้งแต่ 9 เดือนขึ้นไปและสภาพเหมาะสมเนี่ยสามารถนำมาใช้ต่อได้ แต่ยาที่มีอายุน้อยกว่า 9 เดือนลงมาแล้ว ไม่อยากเสี่ยงใช้แล้วก็ถือว่าเป็นยาหมดอายุไป คือถ้าบางชนิดที่มันเป็นยาแยกเม็ดมานับเม็ดมาเนี่ยแล้วมันไม่มี จริงๆแล้วมันจะต้องมีสติ๊กเกอร์ติดว่าควรใช้ก่อนวันที่เท่าไหร่ก็คือวันหมดอายุ คราวนี้มันไม่มีติดนี่ก็พี่ก็ไม่กล้าเสี่ยงแล้วถือว่าเป็นยาหมดอายุหรือเสื่อมสภาพไปเลยค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการในภาคกลางซึ่งจะทำบัญชีรายชื่อที่อยู่ไว้และมอบไข่ไก่ให้ต่อไปขณะที่ภาคเหนือที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกวันนี้มีประชาชนจำนวนมากนำยาหมดอายุมาแลกกับไข่โดยสามารถแลกกลับไปได้คนละ5 ฟองผิดกับที่โรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลามีประชาชนเพียงประมาณ10 รายที่นำยาเก่ามาแลก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุว่ายอดการคืนยาที่ได้รับรายงานเข้าสู่ระบบแล้วประมาณ2 ล้านเม็ดซึ่งที่คิดโครงการนี้ก็เพื่อสร้างแรงจูงใจแต่ที่สำคัญคือต้องการให้ใช้ยาเท่าที่จำเป็นและไม่นำยาหมดอายุมาใช้เพราะแต่ละปีจะต้องเสียค่าใช้จ่ายไปกับยาจำนวนมากโดยข้อมูลจากกรมการแพทย์ระบุปริมาณการใช้ยาของคนไทยว่ามากถึง 47,000 ล้านเม็ดเฉลี่ยถึงวันละ 128 ล้านเม็ดมีมูลค่าเพิ่มขึ้นจากกว่า 36,000 ล้านบาทในปี 2543 เป็นกว่า 98,000 ล้านบาทในปี 2551 และยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปี กระทรวงสาธารณสุขจึงต้องการให้โครงการนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายโดยจะนำยาที่อยู่ในคุณภาพดีกลับมาใช้
ยาที่มันไม่ได้อยู่มันไม่มีความจำเป็นแล้วนะก็เก็บไปจากชาวบ้าน นะก็คือชาวบ้านในนี้อาจจะนิยมว่าเวลาเบิกไปเนี่ยกลัวไม่ พอรับประทานก็จะขออยู่เรื่อยๆนะครับเพราะที่ผ่านมาก็ ยาก็เบิกได้ฟรี นะจริงๆแล้วประชาชนก็มีความจำเป็นที่เราเก็บไว้หรือว่าถ้ามีความจำเป็นที่จะเก็บไว้ก็คือพอมาอีกครั้งไม่ต้องเอามาแล้วนะเพราะยา อาเอยป้าเอยมีอยู่แล้วนะลุงป้านะอานี่มียาชนิดนี้อยู่แล้ว นะก็คือไม่ต้องไปขอเพิ่มไม่ต่ำกว่า 2-3 พันล้านแน่นอน ทั่วประเทศนะถ้าร่วมโครงการกันอย่างแท้จริง
ผู้ที่มียาแผนปัจจุบันทั้งหมดอายุและไม่ใช้แล้วสามารถนำไปแลกได้จนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลทั่วไปรวมถึงโรงพยาบาลศูนย์กว่า 10,000 แห่งทั่วประเทศหากพบว่ายังคงส่งยาคืนอย่างต่อเนื่องก็อาจขยายโครงการต่อไปได้ปัทมพร บึงสว่างข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามีความคืบหน้าจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเรื่องการแก้ปัญหาลักลอบปล่อยน้ำเสีย